เดี๋ยวก็มาเก็บกันดี ค้อนนะไม่ไหน อ่ะเอานี่เหรอค้อนอ่ะ เอาเด้อเตรียมโหลดเนอะ หาตู้ไปโหลดเนอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตอกละ เออมีก่อน อ่ะต้องใส่อย่างพอ ใส่หมวกยังไงแค่รูอ่ะ ไปไปไปเดี๋ยวสองตัวปะเอาไปไป อ่า ก็มาก็มาดีครับ เทคนิค พี่ลุงอ่ะ มึงจะหนีไปไหนวะ โอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ร้อนมาก อืม ตายซะ เดี๋ยวแม่มันจะหุยละ ห้องลูก เกาะแม่ตอกหงอน มีอ่ะมีบวกเต็มบวก มีปอ ลูกมันกระจอก ถ้ามีเกาะแห่งสวรรค์อยู่นี่เปลี่ยนหน้าแท่งก็ได้หรอ เอาไว้เงี้ย ไม่มาตีนะวะ เข้าจริงจริงจริงเงี้ยวะเออมาตีมา ขัวเนี่ย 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 ขัวไหมเนี่ย หมื่นแปดแล้วนะครับ ผมแล้วใช้เวลาเก้านาทีไปแล้ววะที่ตีมันตาย เออใช้ระเบิดไปก่อน สี่สิบชุด มันก็มาสปอนลูกมาเลย
เดี๋ยว
ลูกมาแล้ว ตีสตาร์ทเหมือนเดิมลูกมา โอ้โหแม่อะไรเหี้ย เอาลูกมาอ่ะตีลูกมาอ่ะ
ไปตีตีได้ได้
ไม่ไม่ไม่เอานะ เฮ้ยไก่ เอาลูกวะ เอาลูกวะ ลูกไป โอ้มาแล้ว เหลือเหลือสักตัวเว้ย แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย ตู้ยามหน้า
หน้าฝนเนี่ย
หมวก
ถ้าตึงมาตายนะ นี่ไปดูถูกนะ โอ้โหยังไม่ฮอต
ตีได้ได้ไหม ไอ้ไฟ
โอ้ย เฮ้ยกระแชก โอ้ย ได้หมดแล้วครับ มานี่มานี่มานี่ เออ เอาละ มันห้องลูกมาอะแต่ลูกมันติดสถานะ มันเข้ากี่บุญก็เข้าฮะ ตีตีได้กี่ ตีอยู่ ตีอยู่ด้วย ตีอยู่ตีอยู่ แทงไปแล้วแทงไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ตีตี ครัวตกน้ำไปแล้วบ่ะ ตีอยู่ ห้ามปตีได้ป่ะเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 แห่ตายแล้วแห่ตายแล้ว ตีมัน ลิงเข้า ก็ต้องจะแตก โอ้ยแย่แล้วมันอย่ามาแบงกอให้มันมีรอบเดี๋ยวมาเอากอ เฮ้ยนี่รอหน่อยกอฮะ จัด ลืมไปมีกอโหดอยู่ เลือดนะ ผมเมียกูแง่วอ่ะ ไอ้ไล่อะไล่แกหัวไม่ยังไล่แก ไล่แก เออแฮมโซได้ไล่เดียวคนเดียวได้เนี่ยมันเนี่ยปันโหนะ โอ้ยดีดีดี ดีดีดีเก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้วฟ้าเหลืองแล้ว อืมมึงนี่แน่เด็กมานี่มานี่ อืมสตรีทเนี่ยยังบอกอ่ะ มึงเนี่ยอะไร สามสิบแปดแล้วสี่เครื่องกับสามสิบแปดอ่ะคือพอ เฮ้ยเก้าร้อยแล้วแปดร้อยแล้ว เจ็ดร้อยแล้ว สองร้อย ตายไป มึงตายตายไปไหน มึงตายไป ตายไปดิตายไปเลย เออสวย อ่ะลูกลูกมันอะอะไร น่าตึงหงพักอะ
เกม
คิงไม่ได้อ่านเลย ให้ความรู้เต็มแก้วอะจบอ่ะ <laughs> ความรู้เต็มแก้วอะ น้ำเต็มแก้วอะให้ทำตัวเหมือนคนน้ำเต็มแก้วอะ จบอ่ะ อ่ะเงียบไม่อย่างอู้แหละอุ้ย เออ อ่านละมันได้อย่างวะถ้าอ่านอ่านละ อ่านแล้วอ่านแล้ว เก็บพวกอะไร มาเรียบร้อยจบแล้ว ไปเลย ไอ้รถยนต์เจลลี่นี่มันแปลงเอาแปลงถ้วยเจลลี่ได้แล้วกับน้ำผึ้งมา หูแล้วหูแล้วแฮได้เป็นคนบอกเอง <laughs> ใส่ไปเลยครับพี่งานมันแปลงได้ มันแปลงได้แค่ตีเลยอะ แหววเลยแหววไปเลยเมื่อยเนอะ อู้ไปเลยเมื่อยนะบ่ะ เออนี่รอได้แล้วครบแล้ว อ๋อ เหลือประมาณห้าอัน เย่เสร็จแล้ว